สวัสดีค่ะ เช็คอินที่เที่ยวจะพาเพื่อนๆไปคาเฟ่สไตล์จีน ต้อนรับตรุษจีนที่ SAN YONG CAFE ย่านบางใหญ่นนทบุรีค่ะ SAN YONGCAFE เป็นคาเฟ่สไตล์จีนโมเดิร์นที่สะท้อนตัวตนผ่านชื่อร้าน โดยคุณแม่ของคุณเบนซ์เจ้าของร้านเป็นคนตั้งให้ซันในภาษาจีนแปลว่า 3 หยงมาจากคำลงท้ายในชื่อภาษาจีนของลูกชายทั้ง 3 คน หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ในส่วนของการออกแบบตึกแถวให้กลายเป็นคาเฟ่สไตล์จีนโมเดิร์น หน้าร้านมีมุมหลังคากระเบื้องยาวและแกะสลักตัวอักษรจีนโบราณค่ะ ตามเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ เข้ามาด้านในภายในร้านก็จะเจอกับเคาน์เตอร์สั่งเครื่องดื่ม และขนมโฮมเมดนะคะ เมนูเครื่องดื่มก็จะมีทั้ง coffee และ non-coffee นะคะ ในส่วนของ coffee ทางร้านจะคั่วเมล็ดกาแฟเอง แบบคั่วอ่อนและคั่วกลาง ส่วนเมนูที่เป็น non-coffee นะคะ ก็แนะนำเป็นมัทฉะลาเต้และเก๊กฮวยโซดาค่ะ ส่วนขนมโฮมเมดนะคะ แนะนำเป็นกะลอจีนนะคะ สโคลไส้พุทราจีน แล้วก็มีวาฟเฟิลมะพร้าวนะคะ นอกจากนี้ยังมีขนมอื่นๆให้เลือกอีกมากมายเลยนะ
Wow.
เราสั่งเป็นมัทฉะลาเต้แล้วก็ขนมที่เมื่อกี้แนะนำเลยนะ ภายในร้านชั้นล่างนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะแล้วก็มีของตกแต่งแบบสไตล์จีนนะคะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูชั้น 2 กันนะคะ ชั้น 2 คือมีของตกแต่งสไตล์จีนแบบว่าเยอะมากนะคะ อย่างเช่นนี่เลยนะ ลูกคิดนะคะ แบบคิดไม่เป็นหรอกค่ะ แต่แบบว่าเก๋ดีนะ แล้วก็ยังมีของตกแต่งอื่นๆแบบโอ้โห มากมายเลยนะคะ โต๊ะคือสวยมาก แล้วก็มีตุ๊กตาจีนตกแต่งด้วยค่ะ มุมนี้คือจะนั่งชมวิวหรือถ่ายรูปรับแสงธรรมชาติก็สวยมากๆค่ะ ฉากกั้นบานพับ paint ลายดอกไม้สไตล์จีนโบราณ เน้นความผสมผสานให้ออกมาเป็นสไตล์จีนโมเดิร์นได้อย่างลงตัวมากค่ะ ขนมโฮมเมดที่เราสั่งมาได้แล้วนะคะ
นี่ก็คือกะลอจีนะคะ ก็สั่งมา2ไส้นะ ไส้มะพร้าวแล้วก็ ไส้เผือก เดี๋ยวเรามาลองทานนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นไส้มะพร้าวนะ คือเขาก็จะมีงาดำแบบให้เรามาจิ้มด้วยนะ นี่ แป้งกรอบมากค่ะ ก็ อร่อยกลมกล่อมอ่ะ แล้วก็ไม่หวานมากด้วยนะ เดี๋ยวมาลองทานไส้เผือกนะคะ มีไส้เผือกเนาะ เราจิ้มงาดำนะคะ งาดำคือหอมมากเลยนะ อันนี้เป็นสโคนไส้พุทราจีนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะ นี่ข้างในก็เป็นไส้พุทราจีนเนาะเดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะ น่าทานมากเลย มันเป็นพุทราจีนแบบไม่หวานมากเนาะแล้วก็ ตรงนี้เนื้อเขาอันจะแบบนิ่มๆแบบไม่แข็งมากอะค่ะ อร่อยมากเลย นี่เป็นวาฟเฟิลมะพร้าวนะคะ อันนี้เป็นซอสสตรอเบอรี่นะ ก็จะเป็นวาฟเฟิลมะพร้าวแบบ ข้างในก็คือเป็นมะพร้าวเนาะ แล้วก็เขาให้สตรอเบอรี่มาแบบไว้จิ้มด้วยนะ เดี๋ยวเราลองทานแบบว่าไม่ได้จิ้มก่อนเนาะว่าเป็นยังไงนะ หอมมะพร้าวมาเลยแบบ มะพร้าวแน่นมาก ไส้แบบแน่นๆเลยอะ เรามาลองจิ้มดูนะ นี่จิ้มสตรอเบอรี่นะคะ ซอสสตรอเบอรี่ ก็คือเหมือนกับ พอจิ้มสตรอเบอรี่ใช่ไหม วาฟเฟิลมะพร้าวมันจะหวานๆ แล้วก็พอจิ้มซอสสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ มันก็จะแบบออกเปรี้ยวนิดๆน่ะ มันก็คือแบบลงตัวมากๆ ก็หอมเลย หอมมากด้วย อร่อยค่ะ ส่วนน้ำนะคะ เราสั่งเป็นมัทฉะลาเต้มานะ แบบว่ากินไปแล้วนะ ลืมถ่าย แต่เรามาชิมให้ดูอีกทีนะว่าเป็นยังไง คือเป็นแบบชาเขียวแบบเข้มข้นนะคะ เป็นแบบ หอมแล้วก็แบบไม่หวานมากนะ
อย่าลืมมาถ่ายรูป Check in คาเฟ่สไตล์จีนต้อนรับตรุษจีนที่ SAN YONG CAFE นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่อง เช็คอินที่เที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ